โอ้กุหลาบแดงเป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนยาว เราใจให้รักรันจวนปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก
นี่คือเพลงกุหลาบแดงซึ่งถือเป็นเพลงแจ้งเกิดอย่างสวยงามให้กับนักร้องที่มีชื่อว่าไก่ พรรณนิภา
บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน ฉันที่เมินหวังไม่เคยนายฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ
จะว่าไปแล้วแม้ไก่ พรรณนิภาจะมีผลงานเพลงที่แฟนเพลงชื่นชอบและรู้จักหลายเพลงด้วยกัน เช่นรักเกินร้อยขอยืมชั่วคราวและปล่อยฉันไปเป็นต้นแต่เพลงที่คนรู้จักมากที่สุดน่าจะเป็นเพลงกุหลาบแดงอย่างไรก็ตามเชื่อไหมครับว่าเพลงที่ดังที่สุดนี้ที่แท้เป็นเพลงแถมคืออยู่ใน2เพลงสุดท้ายที่ทำขึ้นทีหลังหลังจากทีมงานอัดเพลงครบ10เพลงแล้วโดยมีเพลงเต็งคือเพลงรักเกินร้อยแต่ในเวลานั้นนายห้างเห็นว่า10เพลงน้อยไปให้ทำเพิ่มอีก2เพลงเป็น12เพลงรายละเอียดของเรื่องนี้อยู่ในประวัติเส้นทางชีวิตนักร้องโดยสังเขปของไก่ พรรณนิภา ไก่ พรรณนิภามีชื่อตามบัตรประชาชนในสมัยก่อนว่านิพาพันธ์จิรศักดิ์แต่พอมาเป็นนักร้องก็เลยเอาชื่อเล่นมาตั้งและเปลี่ยนชื่อจากนิพาพันธ์เป็นพรรณนิภากลายเป็นไก่ พรรณนิภาเพื่อความคล้องจองเรียกง่ายสะดวกปากปัจจุบันชื่อจริงของเธอคือพรรณนิภาเครือนวลไก่ พรรณนิภาเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2508 เป็นชาวเชียงใหม่โดยกำเนิดมีพี่น้อง 4 คนเธอเป็นคนสุดท้องไก่เป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ตัวยังกระเปียกพอเรียนจบเพื่อนก็ชวนเข้ามาเป็นนักร้องตามโรงแรมตามผับที่เชียงใหม่ช่วงนั้นโดยมากเธอจะร้องเพลงสากลเคยมีหมอดูคนหนึ่งทายเอาไว้ว่าไก่จะได้จับเงินล้านในตอนนั้นเธอยังแปลกใจว่าจะเป็นไปได้หรือเพราะเธอยังเป็นเพียงนักร้องธรรมดาที่ร้องเพลงตามโรงแรมแต่ก็มีความฝันอยู่เสมอตามประสาคนชอบร้องเพลงที่อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองต่อมาเธอได้มาร้องเพลงประจำอยู่ที่โรงแรมเชียงอินและโรงแรมแม่ปิงปรากฏว่ามีลูกค้าขาประจำคนหนึ่งที่ชื่นชอบในน้ำเสียงของไก่มาพูดคุยทาบถามว่าตนมีน้องชายเป็นนักแต่งเพลงซึ่งแต่งเพลงให้นักร้องดังมาแล้วหลายอัลบั้มและขายได้เป็นหลักล้านทุกอัลบั้มบุคคลท่านนี้ก็คือพี่ชายของอาจารย์พรพจน์อันทนัยนักแต่งเพลงชื่อดังฝีมือเยี่ยมที่แต่งเพลงฮิตมากมายเช่นมีดอกไม้มาฝากนัดดาวิยการต้องสู้จึงจะชนะเจินเจินบุญสูงเนินกอดฉันเธอจะเลือกใครวารุณีสุนทรีสวัสดิ์รวมไปถึงรักเธอไม่มีวันหยุดเป็นต้นหลังจากพูดคุยกับพี่ชายนักแต่งเพลงแล้วไก่ก็ได้ติดต่อกับอาจารย์พรพจน์อันทนัยซึ่งได้นัดให้เธอไปเทสเสียงร้องที่กรุงเทพอาจารย์พรพจน์อันทนัยได้เขียนเล่าใน Facebook ถึงจุดนี้ว่า ผมตกหลุมรักเสียงของไก่ พรรณนิภาจนถอนใจไม่ขึ้นหลังจากที่ผมได้ยินเสียงเธอตอนที่เธอตั้งใจบินจากเชียงใหม่เพื่อมาเทสเสียงกับผมถึงบ้านแล้วต่อจากนั้นผมก็ต้องขับรถอีกหลายร้อยกิโลเพื่อกลับขึ้นไปฟังเสียงเธออีกครั้งที่เชียงใหม่ก่อนที่ผมจะตัดสินใจขอเธออย่างเป็นทางการให้มาร่วมทำงานเพลงด้วยกันจากจุดนั้นก็มาถึงขั้นตอนการเข้าห้องอัดบันทึกเสียงนิตยสารราชาเสียงทองฉบับเดือนตุลาคมปี 2538 ยิงคำถามกับไก่ พรรณนิภาว่าถามจริงๆตอนเข้าห้องอัดร้องเพลงกุหลาบแดงคิดไหมว่าเพลงจะดังไก่ พรรณนิภาตอบว่าสำหรับเพลงกุหลาบแดงไก่บอกจริงๆเป็นเพลงที่ร้องเพิ่มขึ้นมาใหม่เพื่อให้เต็มอัลบั้มเท่านั้นนะคะเพราะทีแรกใครๆก็คิดว่าเพลงรักเกินร้อยน่าจะมาแรงมากกว่าพอทำเพลงเสร็จในห้างเล็บโซ่ก็เห็นว่ามีเพลงน้อยเกินไปแค่10เพลงควรจะมีทั้งหมด12เพลงก็เลยให้อาจารย์พรพจน์แต่งขึ้นมาใหม่อีกก็มีเพลงกุหลาบแดงเพิ่มเข้ามาด้วยอาจารย์พรพจน์แต่งแค่ครึ่งชั่วโมงเองแล้วท่านก็มาให้ไก่นั่งฟังในรถพอมาถึงห้องอัดก็อัดเสียงกันเลยไม่คิดเลยค่ะว่าเพลงจะดังแล้วตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างดีใจค่ะที่แฟนๆชื่นชอบกันซึ่งเพลงนี้พอไก่ไปร้องในห้องอัดเสียงไก่ก็ชอบแล้วรู้สึกเป็นเพลงที่แปลกดนตรีเนื้อหาอะไรดีหมดเชื่อไหมว่าไก่ฟังครั้งแรกที่อาจารย์แต่งมาให้ก็เริ่มขนลุกแล้วไม่รู้หรอกนะว่าเพราะอะไรแต่เนื้อเพลงมันชวนให้เราซึ้งยังไงบอกไม่ถูกค่ะหลังจากบันทึกเสียงเสร็จอัลบั้มแรกในชีวิตของไก่ พรรณนิภาคืออัลบั้มรักเกินร้อยที่มีเพลงกุหลาบแดงอยู่ด้วยก็ได้เลิกวางแผงตอนปลายปี 2537 ปรากฏว่าเพลงกุหลาบแดงซึ่งแปลมาจากเพลงจีนกลางเพลงหนึ่งที่มีความหมายว่ากุหลาบ 999 ดอกก็โด่งดังสร้างชื่อให้ไก่ พรรณนิภามาจนถึงทุกวันนี้และเธอก็ได้จับเงินล้านจริงๆตามคำทำนายของหมอดูคนนั้นนี่คือที่มาที่ไปของเพลงกุหลาบแดงและไก่ พรรณนิภาเท่าที่เราสืบค้นข้อมูลได้ครับไก่ พรรณนิภาเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2508 ปัจจุบันนี้เธอมีอายุ 59 ปีแต่ยังดูดีสวยใสสุขภาพแข็งแรงดังภาพต่อไปนี้ครับ
กุหลาบแดงเป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเยา เราใจรักรันจวน ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมันพันปีหมื่นวันไม่เคยนายฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารราชาเสียงทองวิกิพีเดียและขอขอบคุณข้อมูลภาพประกอบจาก Facebook อาจารย์พรพจน์อันทนัยและ Facebook คุณไก่ พรรณนิภาขอบคุณมากครับ